เมื่อสาวเพี้ยนประจำห้องกลายเป็นสาวฮอตเพราะผีช่วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องดาร์บี้กับภูตผีค่ะ ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวเริ่มต้นที่ดาร์บี้สาวน้อยมากความสามารถที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ดาวเด่นเหมือนกับแม่ของเธอ แต่ทว่าวันหนึ่งขณะที่ดาร์บี้กับแม่ไปเที่ยวทะเล จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ทั้งสองได้ถูกคลื่นซัดจนจมหายไป โชคดีที่ดาร์บี้ถูกช่วยเอาไว้ได้ แต่แม่ของเธอนั้นไม่โชคดีเหมือนเธอ ดาร์บี้ได้สูญเสียแม่ไป และหลังจากผ่านเหตุการณ์ที่เฉียดตายนี้ไปได้ ดาร์บี้ก็เริ่มมองเห็นสิ่งที่ผู้คนเรียกกันว่า ผีหรือวิญญาณของคนที่ตายแล้ว ซึ่งวิญญาณเหล่านี้ก็มักจะมาขอให้ดาร์บี้ช่วยสะสางเรื่องที่คาใจต่างๆ ดาร์บี้จึงตัดสินใจหันหลังให้คนเป็น มาทำงานเสริมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือคนตาย จนเธอสามารถช่วยเหลือวิญญาณ ส่งพวกเขาไปสู่สุคติได้หลายดวง แต่ด้วยความที่ดาร์บี้มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับผี เธอจึงเป็นเด็กที่ไม่มีเพื่อนเลย แล้วพ่อก็ส่งดาร์บี้ไปโรงเรียน ที่นั่นเอง ดาร์บี้ก็ได้พบเจอกับแคปิคอนหรือแคปปี้เพื่อนซี้ในวัยเด็กที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะกลายเป็นสาวฮอตของโรงเรียนไปซะแล้ว ซึ่งแคปปี้นั้นยังมีแฟนหนุ่มสุดหล่อที่ชื่อว่าเจมอีกด้วย แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือเจมเคยเป็นรักแรกของดาร์บี้สมัยตอนอยู่เกรดหกหลังจากคาบเรียน ดาร์บี้ก็มักจะไปนั่งเล่นพูดคุยกับผีแกรี่ที่เคยเป็นภารโรงของที่นี่จนทำให้เพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นมองว่าดาร์บี้เป็นยายเพี้ยน แต่ดาร์บี้ก็ไม่แคร์เธอได้ทำตัวไม่สนโลกเดินไปซื้อข้าวตามปกติทันใดนั้นจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายดาร์บี้ว่าไงเธอคือคนบนอัฒจันทร์ใช่ไหมดาร์บี้ที่คิดว่าเขาเป็นผีก็ตอบว่าฉันไม่คุยกับลูกค้าที่นี่นะแวะมาที่ออฟฟิศฉันสิคืนวันศุกร์นะฉันทำงานที่นั่นแล้วดาร์บี้ก็เดินผ่านเขาไปแต่นั่นมันก็ทำให้เธอเดินชนเขาเข้าอย่างจังจนอาจารย์เข้ามาบอกว่านั่นคืออเล็กซ์เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาอาจารย์นั้นยังได้ฝากให้ดาร์บี้ดูแลอเล็กซ์และทำให้เขาคุ้นเคยกับที่นี่ด้วยอเล็กซ์จึงได้สอบถามเกี่ยวกับงานของดาร์บี้ว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ซึ่งดาร์บี้ก็ได้ตอบไปตรงๆว่าตอนนี้เธอเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่คอยช่วยเหลือผีอเล็กซ์ที่รู้แบบนั้นเขาก็บอกว่านั่นเจ๋งมากเลยที่จริงฉันก็ชอบพวกร่างทรงเหมือนกันจึงทำให้ดาร์บี้รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแล้วดาร์บี้ก็ขอตัวออกไปก่อนอเล็กซ์จึงได้พูดออกมาว่าฉันอยากคุยกับเธอเรื่องเหนือธรรมชาติอีกนะแต่ดาร์บี้ก็ปฏิเสธเพราะเธอชอบอยู่คนเดียวจากนั้นในคาบเรียนพละกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ที่มีแครปพีเป็นผู้นำเชียร์ก็ตรงมาเชิญชวนให้นักเรียนที่สนใจ มาสมัครคัดตัวเพื่อเป็นสมาชิกภายในอาทิตย์หน้าและเมื่อเรียนพละเสร็จดาร์บี้ก็ตรงไปเปลี่ยนชุดแต่เมื่อเปิดล็อกเกอร์ดูเสื้อผ้าของเธอกลับหายไปเธอจึงได้หันไปหาแคปปี้บอกให้แคปปี้คืนชุดมาไม่งั้นเธอจะไปฟ้องครูใหญ่แน่แคปปี้ก็ยอมคืนให้พร้อมกับพูดว่าแค่ล้อเล่นนะแต่แล้วอยู่ๆขณะที่แคปปี้เดินถอยหลังเธอดันเสียหลักลื่นล้มลงไปในแอ่งน้ำไม่พอเธอยังได้เผลอวางเครื่องหนีบผมในน้ำอีกจนทำให้ไฟช็อตเธอตายคาที่จากนั้นดาบี้ก็ได้มาให้ปากคำกับตำรวจเมื่อให้ปากคำเสร็จคุณครูก็ได้บอกให้เธอกลับบ้านก่อนจะพยายามพูดปลอบใจนักเรียนทุกคนที่ต้องมาเห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาในกลางดึกคืนนั้นแคปปี้ก็ได้ตรงมาเข้าฝันดาบี้ปลุกให้เธอตื่นเพราะแคปปี้ได้ยินมาจากแกรี่ว่าดาบี้สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ซึ่งแคปปี้นั้นได้มาขอให้ดาบี้ช่วยทำให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งดาบี้จึงได้บอกว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้ฉันทำได้เพียงแค่ช่วยให้ปล่อยวางและไปสู่สุคติแคปปี้จึงรู้สึกแย่มากจนเผลอปล่อยพลังออกมาทำให้แก้วน้ำแตกแล้วแคปปี้ก็เลยถามถึงเรื่องของแกรี่ว่าทำไมเขายังไม่ไปสู่สุคติดาบี้ก็บอกว่าก็เพราะว่าแกรี่เลือกที่จะรอภรรยาเพื่อไปสู่สุคติพร้อมๆกันแคปปี้ที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ต่อบ้างเพราะเธอคิดว่าชีวิตมัธยมของเธอมันเป็นอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นมากแต่เมื่อแคปปี้หันไปมองกระจกเธอก็ได้เห็นว่าในกระจกมันไม่มีเงาของตัวเธออยู่เลยดาบี้จึงได้บอกว่าเธอจะไม่มีวันมองเห็นตัวเองอีกเธอตายแล้วฉันเสียใจด้วยวันต่อมาดาบี้ก็ได้ไปโรงเรียนตามปกติผีแกรี่ก็ตรงเข้ามาแนะนำเมลให้ดาบี้รู้จักว่าเขาเพิ่งหัวใจวายตายเมื่อคืนนี้ดาบี้จึงได้พูดคุยกับแกรี่และเมลสักพักก่อนจะไปเข้าเรียนระหว่างทางอเล็กซ์ก็ได้ตรงเข้ามาทักทายดาบี้พยายามชวนเธอคุยแต่แล้วขณะที่ทั้งสองกำลังเดินพูดคุยกันแคปปี้ก็โผล่ออกมาขวางทางดาบี้ไว้ดาบี้จึงได้รีบขอตัวไปก่อนแล้วแคปปี้ก็บอกว่าฉันมีเรื่องต้องคุยแต่ดาบี้ก็บอกว่าฉันไม่ทำงานที่โรงเรียนพร้อมกับเดินหนีไปแคปปี้ก็ไม่ย่อท้อตามดาบี้ไปไม่หยุดดาบี้จึงได้ตรงไปที่ห้องลับตาคนก่อนจะพูดออกมาว่าเธอต้องการอะไรแคปปี้ก็บอกว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันอยากไปสู่สุคติแต่ต้องเป็นหลังจากปาร์ตี้วันเกิดอายุสิบเจ็ดแสนบาทของฉันในเดือนหน้าฉันถึงจะไปสู่สุคติได้ดาบี้ที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงได้แนะนำให้แคปปี้ไปฟังคนพูดเยินยอในงานศพแทนแต่แคปปี้ก็ไม่เห็นด้วยเธอจึงได้พยายามใช้พลังงานผีตามกวนตามป่วนดาบี้ทั้งทำให้ซากกบในวิชาชีวะลอยไปโดนใส่หัวของเทเลอร์และบังคับร่างกายของดาบี้กดหัวเธอลงชักโครกจนทำให้ดาบี้เริ่มทนไม่ไหว เธอจึงได้ตอบตกลงช่วย แล้วดาร์บี้ก็เอ่ยถามว่า แล้วคนอย่างฉันเนี่ยจะจัดปาร์ตี้ให้เธอได้ยังไง แคพีก็ตอบว่า ฉันก็จะทำให้เธอดัง พอที่จะทำได้ยังไงล่ะ ฉันจะบอกความลับให้นะ การเป็นคนดังน่ะ มันเป็นภาพลวงตา เธอแค่ต้องเชื่อมัน และคนอื่นก็จะเชื่อตาม จากนั้นแคพีก็แปลงโฉมให้ดาร์บี้ใหม่ ฝึกท่าทางการเดิน และสอนแต่งหน้าทำผม ตามด้วยการถ่ายเซลฟี่ลงโซเชียล การโพสต์ข้อความให้เปล่งประกายที่สุด แบบที่ตัวแม่เขาทำกัน จากนั้นดาร์บี้ก็ได้ไปหาเจมส์ที่บ้าน เพื่อนำบทเรียนที่ครูฝากไว้มาให้ เพราะตั้งแต่ที่แคพรีตาย เจมส์ก็ไม่ไปโรงเรียนเลย ดาร์บี้นั้นจึงได้พยายามพูดให้กำลังใจเจมส์พยายามเล่าเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น วันต่อมาแคพีก็ได้เตรียมชุดสุดเก๋ให้ดาร์บี้ใส่ เมื่อดาร์บี้ไปโรงเรียนทุกสายตาก็ได้จับจ้องมาที่เธอ และต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดาร์บี้ไปทำอะไรมา ถึงได้สวยขึ้นผิดหูผิดตา แถมชุดที่คลาสสิกนั้นก็ดูเก๋มาก จนทำให้ดาร์บี้ถึงกับทำตัวไม่ถูก แคพีจึงได้บอกให้ดาร์บี้ไปสมัครเข้าร่วมทีมเชียร์ตามด้วยการฝึกซ้อมเต้นอย่างหนัก ทั้งสองนั้นได้เริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึงวันสอบคัดเลือก ดาร์บี้ก็ได้โชว์สเต็ปตีลังกาม้วนหลังออกมาให้ทุกคนได้เห็น จนทุกคนถึงกับอึ้งไปเลย ดาร์บี้จึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในทีมเชียร์ และด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของดาร์บี้เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ดาร์บี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตนอยู่ในโลกคนเป็น หลังจากนั้นแคพีก็บอกให้ดาร์บี้ไปตีสนิทกับพวกแก๊งนางฟ้าเพื่อนเก่าของเธอ ดาร์บี้ก็ทำตาม แม้ว่ามันจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่ แต่เทเลอร์ก็ได้เอ่ยชวนให้ดาร์บี้มาซ้อมเต้นด้วยกัน ดาร์บี้จึงได้ไปฝึกเต้นกับแก๊งนางฟ้า ซึ่งดาร์บี้เองก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม จนพวกแก๊งนางฟ้าเริ่มสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆ ดาร์บี้ถึงอยากมาอยู่แก๊งเดียวกัน ดาร์บี้ก็พยายามตอบแบบเอาใจทุกคน แบบอวยกันสุดๆ จนทุกคนหมดความสงสัยและหันมาพูดถึงแคปปี้แทน เปิดโอกาสให้ดาร์บี้ได้เสนอให้จัดงานวันเกิด เพื่อระลึกถึงแคปปี้ ตอนแรกแก๊งนางฟ้าก็ไม่เห็นด้วย แต่เมื่อดาร์บี้พูดถึงผลประโยชน์และกระแสที่จะได้รับต่อจากนี้เหล่าแก๊งนางฟ้าก็ตกลงทันที แคปปี้จึงรู้สึกดีใจมาก จากนั้นเมื่อการเชียร์ครั้งแรกมาถึง ดาร์บี้ก็กลายเป็นสาวฮอตแบบเต็มตัว ผู้คนเริ่มให้ความสนใจเธอมากขึ้น จนยกให้เธอกลายเป็นผู้นำแฟชั่นคนใหม่ แถมเธอยังมีชื่อเข้าชิงราชินีคืนสู่เหย้าอีกด้วย ซึ่งเหล่าแก๊งนางฟ้าก็รู้สึกพอใจมาก ตอนนี้พวกเขาได้คิดว่าปาร์ตี้ที่จะจัดให้แครปปี้กลายเป็นปาร์ตี้ที่จะจัดให้ดาร์บี้ไปแล้ว แคปปี้จึงเริ่มรู้สึกไม่พอใจ ในตัวของดาบี้ที่ตอนนี้เธอเด่นเกินหน้าเกินตาไปเธอจึงเริ่มทำตัวหยาบคายใช้พลังแกล้งดาบี้จนเกือบจะเสียแผนเมื่อทุกคนเดินออกไปดาบี้จึงได้พูดออกมาว่าเธอจะเปิดโปงฉันหรือไงแคปปี้ก็บอกว่าปาร์ตี้นี้มันควรจะเป็นช่วงเวลาของฉันสิเธอปล้นมันไปมันกลายเป็นของเธอแล้วดาบี้ก็พยายามอธิบายให้แคปปี้เข้าใจในเรื่องต่างๆจนแคปปี้ยอมอ่อนข้อลงจากนั้นดาบี้ก็นำรายงานมาให้เจมส์ตามที่ครูสั่งอีกครั้งแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเจมส์จะเริ่มมองดาบี้ด้วยสายตาที่แปลกไปราวกับว่าเขาเริ่มจะตกหลุมรักดาบี้เขาจึงได้เอ่ยชวนดาบี้ให้ไปโรงเรียนด้วยกันในวันพรุ่งนี้ดาบี้ก็ตกลงวันต่อมาเจมส์ก็ได้มารับดาบี้ที่บ้านทั้งสองนั้นได้ไปโรงเรียนด้วยกันจนทำให้ทุกคนต่างพากันเมาไปต่างๆนานาแถมเจมส์นั้นยังได้เดินมาจับมือดาบี้ต่อหน้าทุกคนอีกดาบี้จึงได้เริ่มหนักใจว่าถ้าเกิดแคพรีเห็นต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ดาบี้นั้นรู้สึกเครียดมากจนได้ลืมนัดดื่มกาแฟที่ให้ไว้กับอเล็กก่อนหน้านี้ส่วนในด้านของแคพรีเธอได้ไปนั่งคิดทบทวนอยู่บนอัศจรรย์แกรี่ที่เห็นเธอเป็นแบบนั้นเขาจึงได้แนะนำให้แคพรีปล่อยวางได้แล้วเพราะในปาร์ตี้นั้นเธอไม่มีตัวตนด้วยซ้ำเธอควรโฟกัสไปกับการสู่สุคติจนทำให้ดาบี้เริ่มคิดได้วันต่อมาแคพรีก็ได้ตรงมาหาดาบี้กล่าวขอโทษเธอที่โมโหใส่ก่อนหน้านี้แต่แล้วขณะที่เรื่องทุกอย่างกำลังจะดีจู่ๆเจมส์ก็ได้เดินตรงมาทักทายดาบี้อย่างสนิทสนมมากกว่าเพื่อนแคพีที่เห็นแบบนั้นเธอจึงรู้สึกโกรธมากปล่อยพลังใส่ดาบี้จนทำให้ดาบี้ต้องรีบวิ่งหนีแคพีก็รีบตามไปจนไปถึงบ้านแคพีก็ต่อว่าดาบี้ออกมายกใหญ่พูดทวงบุญคุณทุกอย่างลามไปถึงเรื่องเก่าของแม่ดาบี้และเรื่องปาร์ตี้จนทำให้ดาบี้เริ่มโมโหเธอจึงได้พูดออกมาว่าฉันจะไปปาร์ตี้หรือไม่ไปก็ได้เพราะฉันเป็นคนจัดงานนี้ขึ้นและฉันก็ไม่กลัวผีขี้หึงอย่างเธอหรอกแคพีจึงได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายก่อนจะเดินออกไปวันต่อมาแคพรีก็ได้แผลงฤทธิ์มากขึ้นเธอได้ทำให้บ้านของตัวเองไฟไหม้ดาบี้ที่ดูข่าวอยู่จึงเริ่มกลัวเข้าไปกันใหญ่สักพักหนึ่งเจมส์ก็ตรงมาหาดาบี้ถึงบ้านขอให้เธอนั่งรถไปกับเขาก่อนจะเล่าให้ดาบี้ฟังว่าตอนนี้ฉันสติแตกแล้วนี่อาจฟังดูบ้านะแต่ฉันรู้สึกว่าแคพรีสื่อสารกับฉันทำให้พวกความเศร้ามันถาโถมกลับเข้ามาอีกฉันขอโทษนะดาบี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมจะคบใคร ดาร์บี้ก็รู้สึกโล่งใจมากพูดออกมาว่าขอบคุณพระเจ้าที่นายบอกฉันฉันโอเคเรายังเป็นเพื่อนกันได้เพราะความจริงแล้วดาร์บี้ไม่ได้ชอบเจมเลยเธอชอบอเล็กต่างหากจากนั้นเจมก็พาดาร์บี้ไปที่งานปาร์ตี้เพื่อร่วมส่งแคปปี้ไปสู่สุคติพวกแก๊งนางฟ้าจึงได้เดินเข้ามาพูดแซดาร์บี้ต่อหน้าเจมแต่ดาร์บี้ก็ไม่สนขณะเดียวกันงานปาร์ตี้ก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆส่วนเจมเขาก็ได้ตั้งใจจะเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อสื่อสารกับแคพรีดาร์บี้จึงได้พยายามบอกให้เจมหยุดขณะเดียวกันแคพรีก็ได้ตรงมาป่วนดาร์บี้ทำให้กระดานผีถ้วยแก้วล่องลอยขึ้นไปและบินร่อนไปทั่วงานจนทำให้ทุกคนในงานเริ่มสนใจแล้ววิ่งตามกระดานผีถ้วยแก้วไปแคพรีจึงได้ใช้พลังเลื่อนไปตามตัวอักษรจนรวมกันเป็นชื่อของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นจนทุกคนเริ่มกลัวขึ้นมาเล็กน้อยดาร์บี้จึงได้บอกให้แคพรีหยุดได้แล้วแต่แคพรีก็ไม่ยอมเพราะเธอต้องการแฉดาร์บี้ดาร์บี้จึงได้ตัดสินใจขึ้นไปบนเวทีประกาศบอกให้ทุกคนรู้ว่าไงทุกคนฉันคือยายเพี้ยนที่มองเห็นผีได้ฉันดังได้เพราะผีแคพรีฝึกให้ฉันเป็นเหมือนกับเธอฉันเป็นแค่หุ่นเชิดทั้งเรื่องการแต่งตัวการพูดการวางตัวแคพรีเป็นคนสอนฉันทั้งหมดและมันก็ได้ผลเธอได้ปลูกฝังความมั่นใจให้ฉันตอนที่ฉันไม่มีมันเลยแคพรีได้เปลี่ยนมันเธอเป็นคนพิเศษและฉันก็เป็นแค่ยายเพี้ยนเมื่อพูดจบดาบี้ก็ได้เดินออกไปจากงานทุกคนจึงได้เริ่มส่งเสียงโห่ให้ดาบี้ก่อนจะกลับไปปาร์ตี้กันอีกครั้งอเล็กซ์ที่ยืนดูอยู่ก็รู้สึกเป็นห่วงดาบี้มากส่วนแคพรีเธอก็เริ่มรู้สึกผิดที่ทำให้ดาบี้ต้องกลายเป็นแบบนี้วันต่อมาดาบี้ก็ได้ตัดสินใจเลิกทำงานช่วยเหลือผีและพยายามทำตัวให้เหมือนกับคนปกติเองแต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันจึงทำให้เธอกลายเป็นคนที่ถูกแบนไปเรียบร้อยหลังจากเลิกเรียนแคพรีจึงได้ตรงมากล่าวขอโทษดาบี้ที่เอาแต่บังคับให้เธอทำเรื่องที่ต้องฝืนใจดาบี้ก็ไม่ถือโทษโกรธเธอแคพรีจึงได้กล่าวขอโทษต่อในเรื่องที่พูดถึงแม่ของดาบี้ในวันนั้นและเธอยังได้ตามสืบเรื่องของแม่จนได้รู้ว่าแม่ของดาบี้เลือกที่จะอยู่ต่อแล้วแม่ของดาบี้ก็ปรากฏตัวออกมาดาบี้ก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อทั้งสองนั้นได้พูดคุยกันจนได้รู้ว่าที่แม่เลือกที่จะอยู่ต่อเพราะแม่อยากมั่นใจว่าลูกมีความสุขและเปิดใจให้ผู้คนอีกครั้งซึ่งตอนนี้ดาบี้ก็พอจะทำได้แล้วดาบี้จึงถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จากนั้นแคปปี้ก็ขอให้ดาบี้ช่วยดูแลเจมส์และฝากบอกเขาว่าเธอได้ไปสู่สุคติแล้วดาบี้ก็ให้สัญญาก่อนจะพูดออกมาว่า ขอบคุณนะที่บังคับกันแม้ว่าบางครั้งต้องใช้ความรุนแรงเพื่อทำให้ฉันออกมาจากดักแด้แคพรีก็บอกว่าเธอคือคนที่เจ๋งและพิเศษที่สุดที่ฉันเคยเจอมาดาบี้ก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันเมื่อบอกลากันเสร็จแคพรีก็ปล่อยวางทุกอย่างและไปสู่สุคติหลายเดือนต่อมาเรื่องราวของดาบี้ก็ถูกลืมเลือนจนทำให้เธอกลับมามีที่ยืนในสังคมอีกครั้งแถมเธอกับเจมส์ยังได้กลายมาเป็นเพื่อนซี้กันซึ่งในวันนั้นเองหลังจากที่ดาบี้ซ้อมเชียร์เสร็จผีแกรี่ก็ได้มาบอกเธอว่าภรรยาของเขาคงจะอยู่ได้อีกไม่นานมันจึงใกล้ถึงเวลาที่เขาจะต้องจากไปแล้วส่วนเรื่องของเมลแกรี่ก็ได้บอกว่าเขานั้นได้ไปสู่สุคติแล้วเพราะได้อเล็กซ์ช่วยเพราะความจริงแล้วอเล็กซ์ก็สามารถมองเห็นวิญญาณได้เหมือนกันทันใดนั้นอเล็กซ์ก็เดินเข้ามาดาบี้จึงได้พูดออกมาว่าอะไรนะเดี๋ยวนายก็เห็นเขาเหรอทำไมนายไม่บอกฉันล่ะอเล็กซ์ก็ตอบว่าฉันพยายามแล้วแต่ไม่มีโอกาสเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ชวนกันออกเดทและเมื่อกลับมาถึงบ้านดาบี้ก็ได้ชวนพ่อมานั่งดูวิดีโอเก่าๆของแม่ด้วยกันทั้งคู่นั้นก็ได้ดูกันไปพลางคิดถึงเรื่องราวดีๆไปทันใดนั้นแม่ก็โผล่ออกมายิ้มให้กับดาบี้ก่อนที่ร่างกายจะสลายหายไปเพราะแม่ได้เห็นแล้วว่าดาบี้กับพ่ออยู่กันได้อย่างมีความสุขจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปตอนนี้อเล็กซ์กับดาบี้ก็ได้เป็นแฟนกันแล้วและพวกเขายังได้ช่วยกันเปิดบริษัทช่วยเหลือวิญญาณด้วยกันอีกด้วยแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงแล้วนะคะกับเรื่องดาบี้กับภูตผีเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย